ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สมัครใหม่จ่ายสมทบทันทีรับสิทธิ์เยียวยา ห้าพัน บาท สวัสดีทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับผู้ประกันตนโดยสมัครใจมาตรา สี่สิบ นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ข่าวจาก เฟซบุ๊ก ไทยคู่ฟ้าแจ้งว่า สำนักงานประกันสังคมเตือนผู้ประกอบอาชีพอิสระที่สมัครผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แล้ว รีบจ่ายเงินสมทบงวดแรกให้ทันภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เพื่อรับสถานะความเป็นผู้ประกันตนโดยสมบูรณ์และรับสิทธิเยียวยา ห้าพัน บาท โดยเลือกชำระเงินได้ตามช่องทางที่สะดวก ทั้งเคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น เทสโก้โลตัส บิ๊กซี ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส ช้อปปี้เพย์ และตู้บุญเติม ฟรีค่าธรรมเนียมทุกช่องทาง ขอให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทุกคนจ่ายเงินสมทบอย่างต่อเนื่องทุกเดือน เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของตนเอง หากมีข้อสงสัย โทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอสโอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับมาตรการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนรวมทั้งผู้มีอาชีพอิสระ มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบสาม จังหวัด ประกอบไปด้วย กรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี พระนครศรีอยุธยา ยะลา สงขลา สมุทรปราการ และสมุทรสาคร สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามรับชมได้จากช่อง YouTube ด้วยการกดติดตาม หรือสามารถเปิดจากคลิปวิดีโอแนะนำที่อยู่ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ